สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่องเด็กใหม่ซีซั่นหนึ่งตอนที่เจ็ดเป็นเรื่องราวต่อจากตอนที่หกถ้าพร้อมแล้วไปรับชมความสนุกกันได้เลย ตอนที่เจ็ด Wonderwall Part สอง เรื่องราวต่อจากตอนที่แบมได้เห็นป้าแม่บ้านผูกคอตายแนนโนที่ยืนร้องไห้อยู่ก็ได้บอกกับแบมว่าป้าแกยังมีลูกที่ต้องส่งเรียนอยู่เลยป้าไม่น่าจะทำแบบนี้ได้หรือว่านี่จะเป็นการฆาตกรรมแบมที่กลัวความผิดก็รีบตอบกลับทันทีว่าบ้าหรอมันไม่ใช่หรอกผ่านไปไม่นานตำรวจก็มาถึงและได้สอบปากคำกับแนนโนอยู่กูที่เดินเข้ามาก็ได้ถามแบมถึงเรื่องที่เขียนบนผนังนั้นว่าเธอฆ่าป้าใช่ไหมเราเห็นข้อความที่เขียนบนผนังตกลงมันศักดิ์สิทธิ์จริงๆหรอแบมก็ไม่ยอมตอบจากนั้นแบมก็รีบวิ่งไปที่ห้องน้ำและได้เอาผ้าไปลบข้อความที่เธอเขียนไว้บนผนังพอแบมลบเสร็จหลังจากที่เธอเดินออกมาจากห้องน้ำเธอก็ได้ยินรุ่นน้องคุยกันว่าป้าได้ฟื้นขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งเพื่อความแน่ใจแบมเลยหันไปถามรุ่นน้องว่าเมื่อกี้น้องพูดว่ายังไงนะป้าเป็นยังไงรุ่นน้องผู้หญิงก็เลยตอบว่าป้าเขายังไม่ตายอ่ะพี่อยู่ดีๆเขาก็ลุกขึ้นมาเป็นปกติเลยโคตรน่ากลัวแบมที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโล่งใจและยิ้มออกมาได้อีกครั้งจากนั้นแบมก็ได้เดินผ่านมาเจอกับโอ้ที่กำลังนั่งปลอบใจแนนโนอยู่เพราะเธอรู้สึกสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มากแบมที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกโมโหมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ผ่านไปสักพักแนนโนก็ร้องออกมาด้วยความตกใจเธอปิดบังใบหน้าของตัวเองและรีบวิ่งหนีไปแบมที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกสะใจอยู่ไม่น้อยเพราะเธอนั้นได้ไปเขียนข้อความบนผนังว่าอีแนนโนหน้าสิวต่อมาแบมก็ได้เห็นป้าแม่บ้านยืนคุยกับพวกครูอยู่ครูได้ถามอาการของป้าว่าเป็นยังไงบ้างจู่ๆป้าก็หันมาจ้องมองเธอที่แอบยืนดูอยู่เมื่อแบมเห็นอย่างนั้นก็รู้สึกกลัวขึ้นมาหลังจากที่แบมกลับมาถึงบ้านเธอได้เปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมาและค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการผูกคอตายแต่ไม่ตายจู่ๆโน้ตบุ๊กก็ดับไปดื้อๆทำให้แบมรู้สึกระแวงและกลัวขึ้นมาทันใดนั้นเองเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเมื่อรับสายเธอก็ไม่ได้ยินเสียงใครพูดเลยเมื่อสายตัดไปพี่สาวของเธอก็โทรมาพอรับสายก็เป็นเสียงแม่ของแบมแม่บอกว่าเมื่อกี้โทรไปไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแม่ก็เลยเอาโทรศัพท์พี่แกโทรมาทั้งสองก็พูดคุยกันอยู่สักพักจากนั้นแบมก็ได้ลงไปนอนบนเตียงและได้ถามแม่ของเธอว่าแม่แม่ว่าคนที่ตายไปแล้วจะฟื้นขึ้นมาได้จริงไหมเพราะป้าแม่บ้านที่โรงเรียนวันนี้เขาผูกคอตายแล้วอยู่ดีๆเขาก็ฟื้นขึ้นมาแม่เลยตอบกวนๆมาว่าเอ้าแบบนั้นก็ไม่ตายจริงอะดิแบมก็ถอนหายใจดังเฮ้อก่อนจะถามอีกว่าแม่ว่าคนจะกลายเป็นหมาได้ปะแต่ก็ช่างเหอะเดี๋ยวก็ตอบกวนๆมาอีกหลังจากที่วางสายเสร็จแบมก็เผลอหลับไป แต่จู่ๆเธอก็ตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วได้เจอป้าแม่บ้านที่นอนจ้องหน้าของเธออยู่แบมรู้สึกกลัวมากเลยเอาผ้าคลุมโปงไปทั้งตัวแต่แล้วผ้าของเธอที่คลุมอยู่ก็ถูกดึงลงมาอย่างช้าๆเมื่อแบมมองลงมาก็ได้เจอกับป้าแม่บ้านและแนนโนที่ยืนอยู่ปลายเตียงแนนโนพูดขึ้นว่าแบมเธอฆ่าป้าทำไมอ่ะป้าเขาเป็นคนดีมากๆเลยนะแบมที่รู้สึกกลัวก็ตอบไปว่าป้าแกก็ฟื้นขึ้นมาแล้วอ่ะจะเอาอะไรอีกวะแนนโนก็พูดซ้ำๆอยู่คำเดียวว่าแบมฆ่าคนตายอ่ะแบมฆ่าคนตายนะแบมก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาและมันก็เป็นเพียงแค่ความฝัน เช้าวันต่อมาระหว่างที่เธอกำลังนั่งเรียนอยู่ในห้องจู่ๆก็ได้มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งเดินตรงไปที่หน้าต่างจากนั้นเธอก็ดิ่งตัวลงมาจนตายแบมที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกตกใจมากเธอสงสัยสาเหตุการตายครั้งนี้เลยรีบวิ่งไปที่ห้องน้ำก็ได้เจอกับกู๊ดที่กำลังเดินออกมากู๊ดบอกกับแบมว่าแบมขอบคุณเธอมากนะที่แนะนำสิ่งดีๆให้กับเราอะเมื่อแบมไปดูที่ผนังห้องน้ำก็ได้เจอกับข้อความที่เขียนว่าอีฝนไปตายซะจากนั้นระหว่างที่แบมกำลังยืนล้างมืออยู่จู่ๆแนนโนก็เดินเข้ามาแบมเลยถามแนนโนว่าจะไปไหนแนนโนก็ตอบกลับไปว่าแนนโนมาเข้าห้องน้ำอ่ะแบมมีอะไรหรอแนนโนก็พูดต่ออีกว่าที่นี่เป็นห้องน้ำโปรดของแบมสินะเห็นแบมชอบมาเข้าอยู่บ่อยๆแบมก็ปฏิเสธไปพอพูดจบแนนโนก็เดินไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องน้ำนั่นเธอได้หันมามองหน้าของแบมก่อนจะย้ายมาเข้าห้องข้างๆทำให้แบมรู้สึกโล่งใจที่แนนโนไม่ได้เข้าไปเห็นข้อความบนผนังนั่นเมื่อแนนโนออกมาจากห้องน้ำเธอก็ยิ้มออกมาอย่างสดใสและพูดกับแบมว่าแบมนี่น่ารักจังเลยเนาะอุตส่าห์รอแนนโนเข้าห้องน้ำด้วยก่อนจะเดินจากไปแนนโนก็ได้ส่องกระจกเหมือนเธอจะดูเครียดๆเมื่อเห็นใบหน้าของเธอที่เต็มไปด้วยสิวจู่ๆก็มีนักเรียนชายหญิงสองคนเดินตรงเข้าไปในห้องน้ำนั่นแบมที่เห็นแบบนั้นก็ทำอะไรไม่ได้เลยจากนั้นในช่วงพักกลางวันแบมที่นั่งกินข้าวอยู่ก็ได้มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอีกครั้งฟ้าที่นั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนๆจู่ๆก็ลุกขึ้นมาลำพร้อมกับถือถ้วยก๋วยเตี๋ยวอย่างกับคนบ้าแบมที่เห็นแบบนั้นก็รู้ทันทีเลยว่าต้องมีใครไปเขียนข้อความบนผนังอีกแน่ๆและมันก็ใช่ข้อความนั้นเขียนไว้ว่าอีบ้าฟ้าหลังจากนั้นในโรงเรียนก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆได้ไม่หยุดหย่อนเพราะมีคนไปเขียนข้อความบนผนังมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นอีเชอรี่ร้อยผัวหรือผอ.ไอ้อ้วนไขมันอุดตันตอนนี้ทั้งโรงเรียนวุ่นวายไปหมดแบมที่รู้ว่าเรื่องนี้ใครเป็นคนเอาไปบอกต่อก็ได้รีบวิ่งไปหากู๊ดแบมได้ต่อว่ากู๊ดว่าทำไมต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกกับคนอื่นด้วยรู้ไหมว่าเรื่องนี้มันไปกันใหญ่แล้วนะกู๊ดก็ตอบกลับมาว่าทำไมล่ะผนังนั้นมันเป็นของเธอคนเดียวหรอเธอจะคิดมากทำไม แนนโนก็เป็นฝีมือของเธอเองไม่ใช่หรอเวลาเราเอาคืนได้มันก็สะใจดีนะนี่แบมทุกคนอยากขอบคุณเธอนะแบมที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดไม่ออกไม่รู้จะทำยังไงดีเธอเลยเดินตรงไปที่ห้องน้ำนั่นและได้เจอกับผนังที่เต็มไปด้วยข้อความมากมายและแบมก็ได้เจอกับข้อความหนึ่งที่เขียนไว้ว่าไอโอไอเป๋เมื่อแบมเห็นอย่างนั้นแล้วเธอก็รีบวิ่งไปหาโอด้วยความเป็นห่วงและได้บอกให้โอนั้นเลิกซ้อมได้แล้วกลับบ้านไปก่อนได้เลยโอก็บอกว่านี่พี่ยังไม่ได้ซ้อมเลยเพิ่งวอร์มเสร็จเองขณะที่แบมกำลังขอร้องให้โอนั้นรีบกลับบ้านไปจู่ๆโอก็ล้มลงไปและร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเพื่อนๆในทีมต่างก็พากันรีบวิ่งมาดูระหว่างที่ทุกคนกำลังมุงดูโอที่เจ็บขาอยู่แบมก็ได้เห็นปากกาสีดำที่ตกลงมาข้างๆปอแบมโมโหมากเลยถามปอว่ามึงทำแบบนี้ทำไมวะมึงไปลบเลยนะปอที่ดูงงๆก็ตอบไปว่ามึงเป็นอะไรเนี่ยแบมดูดิไอโอมันจะเข้าโรงพยาบาลอยู่แล้วเนี่ยปอก็ไม่สนใจแล้วช่วยแบกโอไปโรงพยาบาล จากนั้นแบมก็รีบมาที่ห้องน้ำเพื่อที่จะลบข้อความที่เขียนไว้บนผนังระหว่างที่แบมกำลังจะลบเธอก็ได้เห็นกับข้อความหนึ่งที่เขียนไว้บนผนังว่าใครลบผนังนี้ขอให้ตายโหงทำให้เธอรู้สึกกลัวและไม่กล้าที่จะลบมันตกเย็นแบมที่นั่งเศร้าอยู่คนเดียวก็ได้หันไปเห็นโอ้ที่ขาเจ็บนั่งรถเข็นอยู่ทำให้เธอร้องไห้ออกมาด้วยความรู้สึกผิดแนนโนที่เห็นแบบนั้นเลยเดินเข้ามาถามแบมด้วยความเป็นห่วงว่าแบมเป็นอะไรหรอแบมก็ตอบกลับว่าเราขอโทษนะแนนโนเราผิดเองอะเรื่องทั้งหมดมันเป็นเพราะเรารวมถึงเรื่องสิวของเธอด้วยจากที่เศร้าๆอยู่จู่ๆแนนโนก็หัวเราะเสียงดังออกมาด้วยความสะใจ แบมไม่ใช่หรอตอนแนนโนหน้าเหม็นอะแบมก็ดูสะใจดีออกเวลาที่ดูมีอำนาจอะมันก็ดูสนุกดีออกนี่จะเขียนให้ใครเป็นอะไรยังไงก็ได้แบมที่ดูสงสัยเลยถามไปว่าแกเป็นใครกันแน่แกทำแบบนี้ทำไมแนนโนก็ตอบกลับด้วยสีหน้ากวนๆว่าแนนโนเนี่ยนะแบมคิดดีๆหน่อยผนังนั้นน่ะแนนโนก็ไม่เคยเขียนแม้แต่ครั้งเดียวแล้วใครกันแน่ที่เป็นคนเริ่มทำให้เรื่องนี้แพร่กระจายไปทั่วแล้วที่พี่โอขาเป๋อยู่ตรงนั้นน่ะจะโทษใครดีแบมโมโหมากก็ได้ดึงเสื้อของแนนโนแต่ก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรแนนโนก็พูดต่อว่าทำอะไรแนนโนไปก็ไม่ช่วยอยู่ดีแบมก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าต้องทำยังไงแต่ไม่กล้าทำใช่ปะทำไมไม่กล้าแค่ตายโหงเองแบมก็เคยทำคนตายมาแล้วนี่จากนั้นแนนโนก็หยิบปากกาขึ้นมาแล้วยื่นให้กับแบมแบมก็ปฏิเสธออกมาอย่างเสียงดังว่าไม่แนนโนก็เดินเข้ามาเยาะเย้ยแบมเรื่องที่ว่าไม่กล้าที่จะรับผิดในเรื่องที่ตัวเองเริ่มขึ้นมาระหว่างที่แบมกำลังจะวิ่งไปลบข้อความในห้องน้ำแนนโนก็ตะโกนขึ้นว่าทุกคนคะแบมจะไปลบผนังอะค่ะเมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นก็รีบวิ่งตามไปขัดขวางแบมเมื่อแบมมาถึงห้องน้ำเธอก็หยิบผ้าที่จะเอามาเช็ดไม่ทันพอผู้คนมากมายวิ่งตามเธอมาติดๆเธอก็เลยวิ่งเข้าไปมือเปล่าทำให้แบมต้องใช้มือทั้งสองลบข้อความบนผนังแต่ลบเท่าไหร่มันก็ไม่ออกมีวิธีเดียวที่จะทำได้ แบมเลยใช้มือจกน้ำในโถส้วมขึ้นมาเช็ด แต่มันก็ไม่ได้ผล ผู้คนมากมายเริ่มกรูเข้ามาในห้องน้ำ แบมเลยหยิบปากกาขึ้นมาเขียนบนผนัง จู่ๆ เสียงของทุกคนก็เงียบไป แบมเลยออกมาดู ก็ไม่พบใครที่อยู่ในโรงเรียนเลย ทุกคนนั้นหายไปหมด เมื่อเธอเดินตามหาทุกคนก็ได้เจอกับแนนโนที่ยืนอยู่ตรงระเบียง แนนโนหันมามองพร้อมกับยิ้มให้ก่อนจะเดินจากไป แบมรู้สึกเสียใจมากกับข้อความที่เธอเขียนไว้บนผนังว่า ขอให้พวกมึงหายไปให้หมด และหนังก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของเด็กใหม่ซีซั่นหนึ่งตอนที่เจ็ดนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันในตอนหน้ากับตอนที่มีชื่อว่า Lost and Found